สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2023 นะครับสัปดาห์ที่ 33 เทศกาล ธรรมดานะครับวันนี้จะนำเอาบทอ่านจากคำบรรยายโดยนักบุญโทมัสอไกวนัสพระสงฆ์นักปราชญ์พระศาสนจักรในหัวข้อบอกข้าพเจ้าจะพึงพอใจเมื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ปรากฏ ท่านเขียนไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่าเป็นการเหมาะสมที่ข้อความเชื่อประการสุดท้ายในบทข้าพเจ้าเชื่อ แสดงออกถึงความหมายแห่งความปรารถนาทั้งสิ้นของเราคือชีวิตนิรันดรด้วยถ้อยคำที่ว่าชีวิตนิรันดรอาเมน สิ่งแรกที่ควรสังเกตคือในชีวิตนิรันดรมนุษย์ได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า และในเมื่อพระเป็นเจ้าเองทรงเป็นรางวัลและจุดหมายของการงานทั้งสิ้นของเรา เราเป็นโล่และเป็นรางวัลยิ่งใหญ่ของพระเจ้า การร่วมสนิทกับพระเป็นเจ้านี้ขึ้นอยู่กับการเห็นพระองค์อย่างชัดแจ้ง เวลานี้เราเห็นในกระจกอย่างมัวๆแต่เวลานั้นเราจะเห็นกันหน้าต่อหน้า จะเป็นการสรรเสริญอย่างสมบูรณ์ตามถ้อยคำของประกาศกว่าความปิติยินดีความสุขการขอบพระคุณและขับร้องสรรเสริญจะมีอยู่ณที่นั้น ชีวิตนิรันดรคือความสำเร็จสมบูรณ์แห่งความปรารถนา ผู้รับพระพรแต่ละคนจะได้รับมากกว่าที่เขาได้ปรารถนาและหวังจะได้รับเหตุผลก็คือว่าในชีวิตนี้ไม่มีใครได้สมหวังดังปรารถนาเลยและไม่มีสิ่งสร้างใดที่สามารถจะระงับความกระหายของมนุษย์ได้ เหตุว่ามีแต่พระเป็นเจ้าเท่านั้นที่จะทรงทำให้ความปรารถนาของมนุษย์ได้รับการตอบสนองอย่างล้นเหลือ ด้วยเหตุผลนี้เอง ความปรารถนาของมนุษย์จึงไม่หยุดยั้งเว้นแต่ในพระเป็นเจ้านักบุญออกุสตินกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงสร้างข้าพเจ้าทั้งหลายมาเพื่อพระองค์จิตใจข้าพเจ้าจะไม่หยุดพักจนกว่าจะได้พักผ่อนในพระองค์ในเมื่อบรรดานักบุญในสวรรค์จะได้พระเป็นเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์อย่างสมบูรณ์จึงเป็นการแน่นอนทีเดียวว่าความปรารถนาของท่านจะสมหวัง เกียรติรุ่งโรจน์ของท่านจะรุ่งเรืองเกินคาด พระเยซูเจ้าได้ตรัสไว้ว่าจงเข้ามาร่วมสุขกับพระเจ้าเถิด นักบุญออกุสตินอธิบายว่าความสุขทั้งครบ จะไม่เข้าไปในผู้ที่มีความยินดีแต่ผู้ที่มีความยินดีจะเข้าไปในความสุขทั้งครบนั้น ข้าพเจ้าจะพึงพอใจเมื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ปรากฏและอีกตอนหนึ่งว่าพระองค์ผู้ทรงทำให้ความปรารถนาของท่านพึงพอใจด้วยสิ่งที่ดี เพราะว่าสิ่งน่าปีติยินดีจะมีอยู่ที่นั่นอย่างล้นเหลือดังนั้น ถ้าเราปรารถนาความสนุกเพลิดเพลินที่นั่นก็จะมีความยินดียิ่งใหญ่และสมบูรณ์ เพราะเหตุว่าความยินดีนี้คือพระเป็นเจ้าองค์ความดีสูงสุด ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความสุขอย่างสมบูรณ์ ที่สุดชีวิตนิรันดรอยู่ในการร่วมยินดีกับสมาคมกับบรรดานักบุญสมาคมซึ่งเปี่ยมด้วยความสุข เพราะต่างคนต่างมีสิ่งดีทุกอย่างร่วมกับบรรดานักบุญเพราะว่าทุกท่านนั้นจะรักกันเหมือนรักตนเองฉะนั้นจงรื่นรมในความสุขของผู้อื่นเหมือนเป็นของตนเองความปิติยินดีของแต่ละท่านจะยิ่งใหญ่เท่ากับความปิติยินดีของทุกท่านรวมกันพี่น้องนักบุญโทมัสอไกวนัสนักปราชญ์พระศาสนจักรท่านก็พูดถึงชีวิตนิรันดร พูดถึง ชีวิตหลังจาก ตายไปแล้วนะพูดถึงสวรรค์นั่นเองนะว่าณที่นั้นอาจจะเป็นนิรันดรคือไม่จบไม่สิ้นและหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปในความเชื่อของเราคำสอนก็เป็นอย่างนั้นว่า ถ้าเรา ประพฤติตนอย่างดีเป็นคริสตชนที่ดีเป็นศิษย์พระเยซูเจ้าที่ซื่อสัตย์มีความเชื่อในพระเจ้าแล้วก็กระทำทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างถูกต้องในฐานะที่เป็นคริสตชนเป็นศิษย์ของพระเยซูนั้น ชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าเนี่ยก็จะต่อเนื่องและสืบเนื่องต่อไปถึงแม้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปแล้วและนิรันดรของเราหรือว่าสภาพหลังความตายที่จะคงอยู่ตลอดไปของเรานั้น ก็จะได้รับความสุขและเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าความสุขอันสืบเนื่อง มาจากการได้อยู่ร่วมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์คือบรรดานักบุญทั้งหลายที่อยู่ในสวรรค์นะครับนี่คือ สิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เรามั่นใจและดำเนินไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่ตามมาก็คือในแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตอยู่ก็บอกกันไปหลายครั้งว่าเราก็ต้องพยายามที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น เหมาะสมที่จะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้านิรันดรให้มีชีวิตนิรันดรที่เป็นชีวิตแห่งความสุข หรือพูดภาษาเราง่ายๆก็คือให้เราได้ไปสวรรค์นั่นเอง สวรรค์ในความหมายของเราก็คือการร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าแบบ ไม่สิ้นสุดและก็ไม่จบสิ้น แล้วก็แยกกันไม่ออกกับพระเป็นเจ้าอยู่พร้อมกับพระองค์ ในนิรันดรภาพแห่งความสุขนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้องนะครับเราได้ตั้งใจดีที่จะทำตัวของเราเองและก็ อย่างน้อยที่สุดก็เป็น เพื่อนพี่น้องของเราช่วยเหลือดูแลพากัน ที่จะก้าวสู่ชีวิตนิรันดรด้วยความชื่นชมยินดีและด้วยความสุขที่แท้จริงตลอดไป ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ